โอเค เราก็มาเจอกับคุณบุ๊กอีกแล้ว เสื้อผ้าเดิม
สวัสดี อีกครั้ง
ก็คือวันนี้จะมาแนะนำกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งของยี่ห้อ Chrome Chrome Industry รุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่า Chekhov
Chekhov หน้าตาแบบนี้มีสองสีมีสองสี
หน้าแบนๆอ่ะมีสองสีนี่
สองสีแบบนี้นะ
สีน้ำเงินกับสี
ครีมครีมเขาเรียกกากีอ่ะ
สีครีม สีกากี
กระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าแบบที่เราเรียกว่า roll top ใช่ไหม
เออ roll top
roll top เป็นยังไงคุณก้าว
roll top ก็คือม้วนข้างบน เหมือนม้วนปากกระเป๋าหยิบของได้จากข้างบนน่ะ แล้วเราก็ม้วนมัน
อืม
ม้วนมันแล้วก็ปิดกระเป๋าอย่างเงี้ยเขาเรียก
อ่า
roll top
roll top มันดียังไง มันขยายได้
อ๋อเหรอ
ก็คือ roll top เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะแบบถ้าของเราน้อยใช่ไหม
อืมอืม อ่า
เราม้วนเข้าไปเยอะๆเราปิดปุ๊บกระเป๋ามันก็ดูแบบ compact
อืม
อ่าวันไหนเราอยากจะแบบใส่ของเยอะหน่อยอ่ะเราก็ปิดแค่แบบนิดเดียว
เยอะ
เราก็เอาตรงเนี้ยปิดกระเป๋ามันก็จะเหมือนขยาย space
ขยายขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งอืม
ออกมาได้ใช่ก็จะได้ประมาณอีกครึ่งหนึ่งของกระเป๋าเดิมประมาณนั้นส่วนด้านหน้าด้านหน้ามันจะมีจริงๆเขาก็ทำดีไซน์นี้เป็นโลโก้
อืม
Chrome ที่เขาทำเป็น metallic ซึ่งก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นทำเป็นตัว label metallic ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีพวกเหมือนเอาไว้ hook เกี่ยวตามสไตล์ของกระเป๋าแนว street street พวกเนี้ยตัวนี้
American made
American made เนื้อผ้าเป็นผ้าแบบกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
พอบอกว่า American made ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห
ดูไฮโซ
ไฮโซ
ด้านหน้ามีช่องสำหรับเก็บ
ช่องเก็บของ
ของเล็กๆ
อ่ะ
คือตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะถูกล็อกด้วยเวลโครหรือว่าตัวตีนตุ๊กแกทั้งหมดเป็นลักษณะสไตล์นี้อยู่แล้ว คือใช้งานง่ายสะดวก ข้อเสียนิดนึงคืออยู่ในโรงหนังเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จะเปิดกระเป๋าในโรงหนังทำไม
คือบางทีเราอยากจะหยิบอะไรขนมลูกอมอันนี้เคยเคย
ลูกอมงี้อ๋อ
เขากำลังแบบซึ้งเลยกูแควกก็เกรงใจนิดนึง
อ๋อ ก็เลยค่อยๆเปิดนี้แทน
อ่าคือคือโหยิ่งมานานใหญ่เลยเขากำลังจะจุมพิตกันนี่
<laughs> ไม่ เราก็
คือหันมาดูกันทั้งแถวอะไรเงี้ยก็ข้อเสียคือจริงๆคือเสียงดังแต่ข้อดีคือเวลาเราพกพกกระเป๋าลักษณะนี้ไปต่างประเทศเนี่ยข้อดีคือมันเสียงดังเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เขาจะเหมือนแบบพยายามจะล้วงหรือพยายามจะเปิดกระเป๋าเราอ่ะมันจะยากเพราะว่าเสียงมันจะดังเวลาสมมติเราเราพาอยู่ข้างหลังในรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะปึ๊บมันก็จะรู้ละ
อืมอืม อ่า อ่า อือฮึ อ๋อ
ว่ามีใครพยายาม
เราเราจะรู้เลยใช่ไหมเราไม่คิดเป็นของคนอื่นแน่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่เพราะมันน่าจะใกล้ๆเราอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็จะมีเสียงหรือว่าเปิดตรงเนี้ยถามว่ามันก็มันไม่ใช่วิธีที่ใช้งานง่ายสุดแหละ
โอเค อืม
roll top เนี่ย
อืม
แต่ว่ามันก็จะทำให้เกิดความคนที่จะแบบพยายามจะมาทำอะไร
ล้วงกระเป๋าเราเปิดยาก
ล้วงกระเป๋าเนี่ยก็จะใช้ยากเขาเขาก็จะไม่ค่อยมองหากระเป๋าประเภทนี้ยกเว้นสายพวกแนวกรีดกระเป๋านะพวกนั้นเขาไม่มาอยู่ละแต่ถ้าพวกแนวล้วงกระเป๋าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมายุ่งกับกระเป๋าประเภท
อ๋อ อะไรก็ได้ ล้วงยากหน่อย
roll top เท่าไหร่ก็จะหนีโจรกรรมคนอีกกลุ่มหนึ่งไปได้ระดับหนึ่งอ่าด้านอืม
อืมอืม อ่าก็ว่าข้อดีของไอ้แควๆอีกอย่างหนึ่งคุณบุ๊คมันปิดง่ายด้วย
ใช่ใช่
พอเปิดเสร็จแล้วก็พับลงมา
ใช่อ่าอยากจะใช้แบบเปิด
ง่าย
full ไว้อย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็ปิดอันนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะล็อกอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเป็นดีไซน์ที่ถูกเป็นกระเป๋าทรงเงี้ย
อ่า อ่าเป็นดีไซน์แบบนึง
อ่าใช่ก็จะแบบเอาไว้สะพายไว้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบกระเป๋า
<laughs> ดูดีนะ
<laughs> ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นลักษณะของกระเป๋าสลิงข้างในเนี่ยเป็นผ้ากันน้ำเลยแหละเพราะข้างในเป็นผ้าใบ
ผ้ากันน้ำทั้งใบเลยตรงเนี้ย
คือแล้วเนื้อเนี่ยเนื้อดีมาก
อืม เนื้อผ้าใบแน่นๆเลยเนี่ย
ตัวนี้ที่แบบเนื้อผ้าใบดีมากคือแบบว่าดูคุณภาพเลยแหละจับดูปุ๊บเห็นปุ๊บนี่รู้เลยว่าเนื้อดีมาก
ใช่ การรู้สึกว่าการรู้สึกว่ามันมีความหนา มันเหมือนมันจะเออของเราที่อยู่ในเนี้ยมันจะปลอดภัยอ่ะ
ใช่ ใช่คือเขาบอกว่าถ้าม้วนแน่นๆอ่ะสุดๆแล้วเนี่ยมัดเวลโคติดไว้เนี่ยก็จะกันน้ำแบบฝนเลยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าอันนี้ที่เขา
อืม เออ เออ
แจ้งไว้ในตัว Product
เออเออ
Detail ของเขาด้านในมันจะมีซ่อนอ่าช่องอีกนิดนึงอ่าใช่
มีซิปซ่อนซิปซ่อนเออเนี่ยซิปลักษณะเนี่ยเป็นซิปกันน้ำตัวนั้นเนี่ย
ใช่ซิปก็จะกันน้ำก็มีอีกช่องนึงให้เก็บนู่นนั่นนี่แต่ช่องนี้ก็จะเหมือนแบบมันมาต่อกันด้านนี้นะมันก็จะมีรอยยงรอยเย็บอะไรเยอะหน่อยแต่จริงๆมันคือซิปซ่อนเอาไว้ใส่ของซ่อนๆไว้ประมาณนั้น
เออเออ ของได้ ซ่อนซ่อนใครซ่อนใคร
ไม่อยากเงิน ไอ้ประเภทอะไรนะเอาเงินไปใส่ไว้ในช่องแบตกล้องอะไร ด้านหลังอันนี้เป็นช่องสำหรับใส่พวกสำหรับนักปั่นจะมี U-lock U-lock เนี่ยก็เอาไว้ใส่ตรงนี้สามารถเสียบ U-lock เข้ามามันก็จะแขวนอยู่อย่างเงี้ยเอาไว้ล็อกจักรยานนะ
อ่า จริงๆเหมือนทำมาเพื่อจักรยานเนาะ
อ่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเพื่อจักรยานแต่ถ้าคนไม่ได้ใช้จักรยานเนี่ยมันก็เป็นกระเป๋าแฟชั่น street
อืม ก็สะพายเท่
ใช่แต่ว่าพวกนี้มันเหมือนมีฟังก์ชันสำหรับคนใช้จักรยานมาด้วยอ่าถัดมาที่ส่วนที่เป็น
ๆอืม
special ของเขาเลยดีกว่าก็คือส่วนนี้ก็คืออันนี้จะเป็น bucket seat เหมือนเป็นอะไรเป็นเป็นตัวปลดล็อกแบบ bucket seat belt อะไรของเขาป่ะอ่าที่สามารถใช้กดแล้วปลดล็อกแบบนี้ได้แล้วก็พวกนี้จะเป็นโลหะถามว่าข้อเสียมีไหมก็อาจจะน้ำหนักเยอะกว่าพวกพลาสติกแต่ว่าข้อดีก็คือมันก็ดูดูดีแล้วมันก็เป็นโลหะอ่าใช่มันดูมีสไตล์มี
อ่าอ่า กด อืม มันเก๋มันเก๋
character วิธีปลด
เออ
ใส่อะไรเงี้ยก็ง่ายกดออกก็หลุด
เหมือน seat belt บนเครื่องบิน
ใช่ใช่วิธีสะพายก็สามารถปลดไว้ก็ได้แล้วก็ใส่ นี้เนาะ
อ่าอย่างนั้นก็ได้
อ่า แล้วก็วิธีปรับสายก็จะง่ายหน่อยก็คือว่าตัวนี้ก็สามารถดึงมาได้เลยปึ๊บมันก็จะดึงมาอย่างนี้
เออ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะปลดสายให้มันบางเราก็แค่ยกตัวนี้ขึ้นมา
สายมันดูลื่นมากอ่ะสายลื่นอ่ะ
ใช่สายเป็นเหมือนสาย belt อ่ะก็แค่นี้ง่ายๆถ้าถ้ากระเป๋ามีน้ำหนักเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ต้องจับไว้
อืมอืม
กระเป๋าเราก็แค่ดึงมือเดียวมันก็จะลงมาละอ่ะส่วนนี้ก็เอาไว้ปรับระยะของว่าเราไม่อยากให้มันไกลเลยระยะแค่ไหนเราก็ดันมันไว้ถ้าเราอยากให้ตัวนี้เราสามารถปรับได้เยอะหน่อยเราก็ปลดไว้เยอะๆอ่าใช่เราก็จะได้ดึงสายเงี้ยได้เยอะมากหน่อยอีกอันนึงก็คือ
อืม อ๋อเพื่อเราได้ดึงสายได้อีก ไอ้นี่ไว้ทำอะไรเนี่ย
ตัวนี้เหรอตัวนี้สำหรับเวลาเราหิวน้ำถ้าเราหิวน้ำเราก็เอา
เอาน้ำมาสิ
น้ำมาเปิดได้ดีไซน์เก๋ๆแหละแต่บางทีไปต่างประเทศก็ดีนะเพราะว่าอย่างผมบางทีไปแค่ภูเก็ตอย่างเงี้ยบางทีเรา
ไหนว่าต่างประเทศ <laughs> ทำไมเปลี่ยนเป็นภูเก็ตแล้ว
กำลังจะบอกว่า อ๋อพอดีผมมาจากทางยุโรปมาประเทศไทยก็ไปต่างประเทศบางโรงแรมเนี่ยเขาบังเอิญจริงๆไม่มีตัวที่เปิดขวดไว้ให้เราข้างบนจะเอาที
อ๋อ โรงแรม อ๋อแต่เราซื้อน้ำอย่างนี้ขึ้นไป
ใช่เราซื้อน้ำอย่างนี้ขึ้นไปเราก็ได้อย่างเงี้ยช่วยชีวิตไว้
ช่วยไว้ใช่ไหมอืม
ก็ซื้อกระเป๋านี้ไปเถอะถือซะว่าซื้อที่เปิดขวดแล้วแถมกระเป๋า
ไม่แล้วถ้าพอดีซื้อกระเป๋านี้ปกติคุณว่าไงใช้ฟันใช่ไหม
เราก็ลงมาขอเขาสิเราอย่างโง่
อ๋อ
ครบถ้วนสำหรับอันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรใบกระทัดรัดใส่แล้วอ่ะเดี๋ยวใส่สะพายให้ดูอ่ะสะพายปุ๊บดึงรวบลงอ่ะประมาณนี้
อืม อ่า
อืมประมาณอันนี้จะหย่อนหย่อนนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ของไว้จบ
อย่างนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถือว่าดูดี หาซื้อได้ที่ไหนนะคุณบุ๊ก
i love to go dot com slash shop
อยู่แผนกไหนนะคนนี้
แผนกอันนี้จะอยู่กระเป๋าทั่วไป
อ่า
เข้ามาจะอยู่เมนูที่ประมาณสามมั้งถ้าประมาณนั้น
เมนูที่สาม
ประมาณเมนูที่สามหาว่าอยู่แรกๆอ่ะมันถัดจากกระเป๋ากล้องอ่ะลองเข้าไปดูกันได้เป็นของแบรนด์ Chrome เป็นของทางอเมริกา
อเมริกา
รีวิวกันแบบง่ายๆเพราะว่า
อ่าก็มีแค่นี้แหละ
ฟังก์ชันมันก็
ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีช่องอะไรเยอะอ่า
ก็ใครอยากได้ก็รีบเข้าไปช้อปปิ้งกัน
เข้าไปซื้อหากันได้แล้วนะคะ อย่าลืมอุดหนุนเรานะคะ
อือฮึ
ให้ทำคลิปดีๆ
ครับผม
ออกมาได้เยอะๆกันนะคะ เข้าไปช้อปปิ้งได้ที่
อือฮึ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเค
ไปก่อนครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ